นี่คือนักมวยจากประเทศอิรานครับมูฮบัตฮีแมนวันนี้มาชกในพิกัด66กิโลกรัมครับแม่มาแบบมัดนิ่งๆครับนักสู้จากเมืองสุโขทัยครับสายชนสิง์บ้านดอดกฎกติกาครับ21กับ17ครับโตเหนือโช์เก่าครับาจะซ้ำแบบคู่แรกไม่ได้นะครับแมสายกับฝาด้วย อ้โหบินเข่าลอยเลยครับโมมาับออกได้นักหนักแรงๆทั้งคู่ขยับเข้าไปโอ้โหสอกมาแล้วครับฟันมาแล้วครับโมมาทีแมนสอกแกก็ยังฟันไม่เลี้ยครับโมมัตตั้งสอกเข้าไปครับโอ้สายชนิกัจ้วงทิ้งซ้ายเลยครับเข้าอย่าหลวมนะครับคอดซ้ายกว้างๆเดี๋ยวก็โดนครับเดี๋ยวก็โดนครับแบบนี้ไปตักลมหมดแรงครับ โอ้ยโดนกลัวก okay. ็กล wow ัวชอบก็ชอบอยากลุ no. ้นก็อยากลุ้นครับบรรยากาศอารมณ์สีหน้าโอ้หเจอหมัดเข้าไปครับแม่นมวยกองเชียร์ของสิงห์บ้านดอนบอกเดินใกล้ๆสิโดนครับครับออกกองก็ต้องให้แม่นนะครับสายชนสายจั่วลมบ่อยๆนี่พลังมันหายนะครับเชือกยันโอ้ยหุกขวาเนี่ยชกไปจับเชือกไปนี่ไม่ได้ครับผิดกติกานะครับไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ดีวิ่งเข้าใส่นะครับสายชน เกาะในเวียงดันลม้ลมลงปต่อยให้รู้จักแล้วครับไอ้จำชื่อของสายชนสิงห์บ้านดอนลับบ้านหรืออย่างไรครับธนาของโมฮัมหมัดครับอ่าล็อกบีดโอ้โหดูต่างคนต่างบิดฟันศอกครับโอ้โหสอกกลับครับแม่แต่ว่าสายชนนี่ไม่มีอาการครับบอกให้เดินลุยเจอสอกกลับอีกแล้วขยับเข้าไปครับสายชนโอ้โหบัดซ้ายครับอโอ้โหมัดขวาครับ ก็ต่อยหมัดแม่นเลยครับมูฮัมหมัดเรียร้ายยังดีไม่มีหมดนะครับทั้งคู่โอ้โหอ้าวแม่ล้มลงไปแล้วแกยังออกอาวุธครับมูฮัมหมัดเชียร์นะครับโอ้โหเนี่ยนะครับระเลงเลือดนะครับมาจนได้ครับเอาล้วครับเลือดฉลมกายแล้วครับเอาครับแต่มีฮึดอีกเพือกนึ่งเลยครับสำหรับมูฮัมหมัดครับเตะมัดขวาโอ้โหโดนจนได้ครับแ้ว นี่เละครับพอหลวมพอพลาดไปเลยครับโอ้โหสายยื้อมาได้สองยกกว่านะครับจะแย่อยู่แล้วครับมูฮัมหมัดโอ้โหพลาดนะครับสายชนทำดีมาตลอดแล้วนะครับหมัดซ้ายแข้งซ้ายเลือดกระตอนไหนครับโอ้นี่เป็นหมัดช็อตน็อกนะครับหมัดขวาตรงเต็มๆเลยครับกดเปลี่ยเข้าไปโดนเลยครับเต็มๆ แม่จะเข้าเส้นชัยอยู่แล้วครับมาสะดุดล้มครับจูบกำปั้น <Blue> ไฟแรงเลือดไฟนี้ครับชัยชนะตกเป็นของมูฮัมหมัดฮีแมนครับ <Blue> นักมวยจากประเทศอิหร่าน